อันนี้โสดโสด คนนี้ฮะ
สวัสดีครับผมตีมือกลองครับ
ตีตี
สวัสดีครับผมตูนกีตาร์ครับผม
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ข้าน้อยขอคารวะ <laughs> คะแนนเสียงล้นหลามเลย
เนี่ยเฮ้ยโอ้โห
ไฟดับเลยอะ
ไม่ดังเลยอ่ะ
ของเขาแรงนะเนี่ยของเขาแรง
สวัสดีครับผมอลิฟร้องนำครับ อ้าวพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่
ถึงขั้นไฟดับอ่ะ อ้าวงานนี้
เอาไข่หมอมาหน่อยไข่หมอ
อะไรเนี่ย
ขอไมค์ขอไมค์
อ๋อ
โอ๊ย
อ๋อได้แล้วครับพี่ได้แล้วได้แล้วมา
เอาได้แล้วมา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 แล้วนะฮะตอนนี้มีผลงานอะไรให้อัปเดตโหลดอะไรยังไงฮะฝากเต็มที่เลยฮะ
โอ้ work แล้วโอ้ได้ละได้ละ ฝากผลงานหน่อย
ครับก็ฝาก Facebook ก่อน
ครับ
ครับผมก็พูดคุยกับพวกเราได้ที่ facebook.com/theparataBand หรือว่า search The Parata นะครับผม
นี่ติดตามด้วย Facebook เป็นแฟนเพจใช่ไหมฮะ
พาราตา
ครับสำหรับดาวน์โหลดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1238338
เดี๋ยว พูดตอนนี้เขาไม่รู้หรอกเพราะเขากรีดอยู่
โอเคอยู่โอเคอ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ดาวน์โหลดนะครับผม
ดาวน์โหลดฟังนิดนึง
ดอกจัน1238338ครับ
1238338
ครับ แล้วก็อย่าลืมมากด follow พวกเราได้ที่ Parata Band ครับสำหรับ IG
อินสตาแกรม
Instagram Parata Band นะคะ
พาราต้าแบน
โอเค
แล้วอลิฟทำอะไรอ่ะ ให้เพื่อนพูดหมดเลย
อลิฟยังไม่ได้ฝากอะไรเลย
ผมขอฝากวง สี่หนุ่มบอยแวนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม
บอยแบนด์ ในเต้นให้ดูหน่อยดิ ฟังซะจิ้มลิ้มเชียวโอ้โห
เออ ดี เพลงหน้าขอมีเต้นด้วยนะลิฟ
เดี๋ยวจะรอดูพาราต้าแดนซ์นะคะคราวหน้า
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพาราต้า
ขอบคุณครับ ชุบชุบ
จุ๊บจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณสี่หนุ่มพาราต้านะฮะ
น่ารัก